ท่านเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย และก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัท วันนี้ก็มาคุยกันก่อนหลับตามเดิม วันนี้จะนำเอาเรื่องของสัทธิวิหาริกของพระสารีบุตร พูดเป็นภาษาไทยๆก็เรียกว่าลูกศิษย์ของพระสารีบุตรก็แล้วกัน ไปใช้ศัพท์ภาษาบาลีจะไม่ค่อยรู้เรื่องกัน บางทีท่านผู้ฟังก็รู้มากกว่าผมนะไม่แน่นอนนัก ผมก็ไม่ใช่ผู้วิเศษวิโสอะไร ในความมีว่าเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระเดชประทับอยู่ที่พระเชตวัน พระเชตวันสวนเจ้าเชตเป็นเมืองพาราณสี ทรงปรารภสัทธิวิหาริกคือลูกศิษย์ของพระสารีบุตร ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า อุจ ฉินทะเป็นต้น เนื้อความในท้องเรื่องก็มีว่าได้ยินว่า บุตรของนายช่างทองคนหนึ่ง มีรูปร่างสวย บวชในสำนักของพระสารีบุตร พระสารีบุตรท่านก็ดำริว่าคนนี้เป็นคนหนุ่ม มีรูปร่างหน้าตาสวยคงจะมีราคะจริตหนา คือมีราคะหนาเข้าใจว่าอย่างนั้น แล้วท่านก็ให้อสุภกรรมฐานแก่เธอ เพื่อกำจัดราคะ แต่ว่าพระกรรมฐานนั้นไม่เป็นที่สบายใจสำหรับท่านคือไม่เหมาะกับจริต เพราะฉะนั้น ท่านเข้าไปสู่ป่าแล้วพยายามอยู่สิ้น3 เดือนคือเจริญอสุภกรรมฐาน3 เดือน ท่านบอกว่าไม่ได้แม้แต่คุณ มาแต่ว่าความเป็นผู้มีจิตแน่วแน่คือฌานก็ไม่ได้ จึงพระสารีบุตรจึงได้นำพระองค์นี้เข้าไปหาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อออกพรรษาแล้วกราบทูลให้ทรงทราบ สมเด็จพระผู้มีพระเจ้าภาคเจ้าทรงพิจารณาแล้วก็ทราบว่าพระองค์นี้ ไม่ใช่มีราคะจริต เป็นคนที่มีโทสะจริตประจำนี่มันผิดกันอย่างนี้นะ เวลาเจริญกรรมฐานบรรดาท่านพุทธบริษัทและพระทุกองค์ต้องระมัดระวังให้มาก การที่หวังผลจริงๆในการเจริญพระกรรมฐานต้องเข้าใจในจริตของตัวเอง ก็มีหลายคนมาถามผม <coughs> ว่าผมควรจะปฏิบัติในกรรมฐานจริตกองไหนครับ ผมก็ส่ายหน้าบอกไปดูเอง จริตของคนมันมีเหมือนกันทั้งหมด6อย่าง แต่ว่ามันหนักอย่างไหนทำลายอย่างนั้นก่อน ต่อมาองค์สมเด็จพระชินวรก็ทรงตรัสว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร กุลบุตรที่มีศรัทธา ที่ตถาคตสงเคราะห์ไม่ได้นั้นไม่มี ฉะนั้นเธอจงกลับ แล้วก็ต่อไปเป็นหน้าที่ของตถาคตเอง ต่อมาพระพุทธเจ้าจึงได้ให้กรรมฐานกับพระองค์นั้น โดยให้กรรมฐานเกี่ยวกับโทสะจริตคือทำลายโทสะจริต ก็ได้กสิณสี่ กสิณสี่กสิณสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าพรหมวิหารสี่ แต่ว่าเวลานั้นพระพุทธเจ้าทรงเลือกเอากสิณสีแดงซึ่งเป็นที่ถูกใจของเธอ คือกสิณทั้งสี่อย่างเนี่ยไม่ต้องทำทั้งสี่อย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งที่ถูกใจเราทำแบบนั้น แต่พระองค์นี้จิตใจชอบกสิณสีแดงจึงจะถูกกับใจ พระพุทธเจ้าทรงให้กสิณสีแดงที่เรียกว่าโลหิตกสิณ คือนิรมิตดอกบัวทองคำขึ้นมาดอกหนึ่ง แล้วให้เป็นสีแดง ถ้าอธิษฐานให้เป็นสีแดง ก็เป็นสีแดงแล้วมอบให้แก่พระองค์นั้น ให้ไปที่กองทรายหน้าวิหาร หลังจากนั้นให้มูลกองทรายขึ้นเอาก้านดอกบัวจิ้มลงไป ในกองทรายให้มันตั้งอยู่ แล้วก็ลืมตาดูจำภาพสีแดงให้ได้ หลังจากนั้นก็หลับตาให้นึกภาวนาว่าสีแดงสีแดงสีแดง เพราะว่าโลหิตกสินังโลหิตกสินังเป็นต้น บาลีเรียกว่าโลหิตกสินัง แล้วโลหิตกังก็ได้โลหิตกสินังก็ได้ เรื่องแปลว่าสีแดงนึกในใจสีแดงสีแดงสีแดงจำไว้สีแดงสีแดงจิตจะได้เป็นสมาธิในคำภาวนา และใจก็จับภาพสีแดง มาภาพเลือนไปก็ลืมตามาดูใหม่ ไอ้แบบนี้ผมเคยบอกไปบางคนบอกเพ่งเสียจนน้ำตาไหลแสบตาอันนี้ไม่ถูก คือลืมตาตั้งใจจำ แล้วก็หลับตานึกถึงภาพ วิธีปฏิบัติกสิณจริงๆเขาทำแบบนี้ คือว่าเรามีที่ใดที่หนึ่งตั้งกสิณไว้ ก็ไปนั่งหลับตาลืมตานึกถึงภาพกสิณจนกระทั่งติดใจ พอติดใจแล้วกลับมานอนที่มาที่นั่งมาที่เดิมนั่งก็ได้นอนก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้ นึกถึงภาพกสิณกองนั้นให้มันขึ้นใจ อย่างกสิณสีแดงนี่กสิณทุกกองและกรรมฐานทุกกองนี้จะมีสภาพเหมือนกัน มันจะคลายจากสีเดิมอย่างกสิณสีแดงคลายจากสีแดงลงมาสีจะค่อยๆคลาย ถ้าจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิ ถ้าเป็นยังเป็นคณิกะสมาธิอยู่มันก็เป็นสีแดงตามเดิม พอเริ่มเป็นอุปจารสมาธิเล็กน้อยสีจะคลายจากสีแดงอ่อนลง อ่อนลงจนทั้งกลายเป็นสีเหลือง เมื่อกลายเป็นสีเหลืองจิตดีขึ้นเป็นอุปจารสมาธิเข้มข้นขึ้นจะกลายเป็นค่อยๆขาวทีละน้อยละน้อยจนทั้งขาวโพลงหมด พอขาวโพลงหมดตอนนี้ก็ เมื่อกำลังจิตดีขึ้นกว่านั้นก็สามารถจะบังคับสีขาวนั่นแหละ ให้เล็กก็ได้ให้ใหญ่ก็ได้ให้อยู่สูงก็ได้อยู่ต่ำก็ได้อยู่ข้างๆก็ได้อยู่ข้างหน้าก็ได้อยู่ข้างหลังก็ได้ จิตจะเห็นภาพอันนั้นอยู่ทำที่ที่เราต้องการ อย่างนี้ถือว่าเป็นอุปจาระเต็มที่ ต่อไปสีขาวนั้นจะคลายไปทีละน้อยละน้อยเป็นประกายขึ้นมา แวววาวเป็นระยับ เหมือนกระจกทอแสงพระอาทิตย์สะท้อนแสงพระอาทิตย์ ผมก็ไปจำเอาภาษานักประพันธ์เขามาพูด เป็นแพรวพราวเป็นระยับตอนนี้เป็นฌาน เป็นฌานก็ต้องสังเกตว่าถ้าฌานที่หนึ่ง เห็นภาพแพรวพราวเป็นระยับหูได้ยินเสียงชัดเจนแจ่มใสภายนอกมาก จิตยังภาวนาไปสีแดงสีแดงอยู่ แต่ว่าไม่รำคาญในเสียงนั้นอย่างนี้เป็นปฐมฌาน แล้วก็ยังรู้ลมหายใจเข้าออก หลังจากนั้นเมื่อเข้าถึงฌานที่สอง คำภาวนาจะหายไปลมหายใจเข้าออกจะเบา จิตมีความชุ่มชื่นดีกว่าเก่าภาพชัดเจนดีกว่าเก่า แพรวพราวดีกว่าเก่าอันนี้เป็นลักษณะของฌานที่สอง มาถึงฌานที่สามความอิ่มเอิบหายไปจิตสงัดมากขึ้นลมหายใจเบารู้สึกเบามาก เสียงภายนอกที่สะท้อนเข้ามาถึงหูยินเสียงแว่วๆเบาลงไปทุกที อาการทางกายตึงเป๋งเครียดนั่งธรรมดานอนธรรมดาเหมือนกับใครจับมัดติดกับเสาแน่น อย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สาม พอถึงอาการของฌานที่สี่จิตจะผ่องใสภาพกสิณจะโพลงแจ่มชัดมากจิตทรงตัว หูไม่ได้ยินเสียงภายนอก ลมหายใจไม่รู้สึกหายใจอันนี้เป็นอาการของฌานที่สี่ถึงที่สุดของกสิณต้องทำให้คล่อง พระองค์นั้นเข้าถึงจุดตอนนี้พอดี สมเด็จพระจินสีอยู่ในพระมหาวิหาร ก็ทรงพิจารณาว่าตอนนี้ ฌานของเธอถึงที่สุดแล้ว ถ้าหากว่าเราจะไม่ช่วยเธอจะสามารถทำคุณวิเศษให้เกิดขึ้นได้ไหมหมายว่าเป็นพระอริยะได้ไหม ก็ทรงทราบว่าถ้าไม่ช่วยเธอไม่สามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้ และจึงทรงอธิษฐานว่าขอดอกบัวดอกนั้นจงเหี่ยวแห้งไป ดอกบัวดอกนั้นก็เหี่ยวความสดใสหายไป แล้วก็ กลายเป็นสีดำ เหมือนกับดอกบัวที่ถูกขยี้ด้วยมือ ภิกษุองค์นั้นออกจากฌานแล้วแลดูดอกบัวนั้น นึกเห็นเป็นอนิจจลักษณะคือนึกอาการที่ไม่เที่ยง ว่าเอ๊ะเมื่อกี้นี่ก็สดใสนี่นะ นี่ทำไมทำเหี่ยวแห้งไปแล้วก็สีดำปรากฏขึ้นได้แปลกจริงๆแล้วต่อมาเมื่อปรากฏว่าอนุปาทินกะแหม สังขาร ถ้าก็บอกว่าเทียบกับร่างกายของตนว่าไอ้ร่างกายของเราเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ เมื่อก่อนนี้เราเป็นเด็กตอนนี้เราเป็นหนุ่มไม่ช้าก็แก่เหมือนพ่อ แล้วก็ย่ำแย่เหมือนยาย ผลที่สุดก็ตายแน่ ในที่สุดท่านก็เห็นว่าไม่เป็นเรื่อง การเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพต่างๆนี้ไม่ได้ความ มันเต็มไปด้วยความทุกข์หาความแน่นอนไม่ได้ก็ไอ้ดอกบัวนี่มันดีกว่าเนื้อหนังของเราจะเป็นแบบนี้ ผลที่สุดท่านก็ตัดอารมณ์ความรู้สึกในร่างกายเสียได้เป็นพระอรหันต์ประกอบไปด้วยปฏิสัมภิทายาน เรื่องนี้ที่ผมนำมาเล่าสู่ท่านฟัง เพื่อบรรดาญาโยมพุทธบริษัทบรรดาเพื่อนมิตรสมณเณรทั้งหลายจงอย่าประมาทในการปฏิบัติของตน คิดว่าเราได้มโนยิทธิเราเข้าใจเรื่องสวรรค์เรื่องพรหมโลกเรื่องพระนิพพานเรื่องเทวดา เรื่องนรกเปรตสุรกายสามารถทำปุพเพนิวาสานุตญาณให้เกิดขึ้นได้ถอยหลังชาติได้อะไรก็ตาม ทั้งหมดนี้เรายังดีไม่พอ อันนี้เป็นเรื่องของสมถภาวนาควบวิปัสสนาภาวนา ต้องเร่งรัดในสมถภาวนากับวิปัสสนาภาวนาให้ขึ้นใจตามจริตของเรา จะต้องศึกษากรรมฐานตามจริตให้ครบถ้วน นั่นได้แก่อะไร เพราะว่า จริตจริงๆมันมีหก หนึ่งราคะจริตรักสวยรักงาม มันก็มีในใจของเราเราต้องพร้อมพยายามป้องกันความรักสวยรักงามอย่าให้เกิดขึ้นกับใจ แต่ก็จะลืมนะครับ อย่าลืมว่าการทำลายนิดๆมันใช้เวลาน้อยๆมันก็ไม่มีผลค่อยๆทำค่อยๆลด คือใช้กายคตานุสติคือร่างกายของเราเนี่ย แล้วก็อสุภกรรมฐานเห็นว่าร่างกายที่เต็มด้วยความสกปรกโสโครก ดูตามความเป็นจริงว่าในท้องของเรามันมีอะไรบ้าง เหงื่อใครที่ไหลออกมามาสะอาดและสกปรก ดูอย่างนี้นะ และจิตจะต้องค่อยๆคลายตัว แล้วต่อไปก็โทสะจริตไอ้คนชอบโกรธ อาการชอบโกรธมันก็มีด้วยกันทุกคน ท่านี้ก็ถือว่าโทสะจริตก็มีกับเรา แล้วยามหาทางตัดด้วยพรหมวิหารสี่หรือก็ศีลสี่ตามที่กล่าวมาแล้วอย่างใดอย่างหนึ่ง ค่อยคลายอารมณ์ด้วยปัญญา ต่อไปก็โมหะจริตกับวิตกจริต จริตสำเร็จการในโมหะโง่เงมงึก วิตกก็โง่เหมือนกัน คิดอะไรไม่ตกลงสมองช้า อย่างนี้ถ้าใช้อานาปานุสติอย่างเดียว เรื่องการเจริญพระกรรมฐานไอ้อารมณ์โง่เรามีการเจริญกรรมฐานต้องขึ้นต้นด้วยอานาปานุสติเสมออย่าทิ้ง จะคิดว่าเราทำจริตอื่นอันนี้เราไม่ใช้ไม่ได้เป็นพื้นฐานใหญ่ เพราะอานาปานุสตินอกจากจะยับยั้งความโง่แล้ว ก็ยังยับยั้งความฟุ้งซ่านของจิตด้วย ที่มีคนทุกคนบอกฉันทำไม่ได้ผมทำไม่ได้เพราะจิตฟุ้งซ่าน แต่ความจริงถ้าจิตไม่ฟุ้งซ่านก็ไม่ต้องมาทำท่านที่จิตไม่ฟุ้งซ่านมีท่านเดียวคือพระอรหันต์ ยังไม่ถึงพระอรหันต์เพียงใดจิตมันก็ฟุ้งซ่านต้องค่อยๆฝึก ต่อไปจิตเราก็ชอบเชื่อบางครั้งเราเชื่อโดยไร้เหตุไร้ผลไร้คล้ายการพิจารณา ถ้าการอย่างนี้มีมากท่านเรียกว่าศรัทธาจริต สำหรับศรัทธาจริตนี่พระพุทธเจ้าให้ใช้กรรมฐาน6อย่างเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง คือ1พุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ธรรมานุสตินึกถึงพระธรรมเป็นอารมณ์ สังฆานุสตินึกถึงพระอริยสงฆ์เป็นอารมณ์ ศีลานุสตินึกถึงศีลควบคุมศีลเป็นอารมณ์ จาคานุสตินึกถึงทานการบริจาคเป็นอารมณ์เทวตานุสติ นึกถึงความดีของเทวดาเป็นอารมณ์ เทวตานุสตินี่ไม่ใช่นึกถึงเทวดาอย่างเดียวต้องนึกถึงความดีของเทวดา ว่าคนที่จะเป็นเทวดาได้ต้องประกอบด้วยคุณธรรมสองประการคือหิริความละอายต่อความชั่ว โอตตัปปะความเกรงกลัวผลของความชั่วใจผลมีความเดือดร้อน นี่พระพุทธเจ้าทรงยืนยันเรื่องเทวดา และก็ทรงยืนยันว่าจงเคารพคือเราเคารพความดีของเทวดา ฉะนั้นท่านที่แนะนำบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทว่าเทวดาไม่มี ท่านพวกนี้ไม่ใช่สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ไม่ใช่คนในพระพุทธศาสนา ถ้าแต่งตัวเหมือนพระสงฆ์ในพุทธศาสนาแสดงว่า เขามุ่งเข้ามาทำลายพระพุทธศาสนา คือว่าเป็นศัตรูของพุทธศาสนานั่นเอง และเมื่อเราทราบอย่างนี้เราจะทำไงเราก็ไม่สนใจกับเขาทุกหมดเรื่อง เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใครจะว่ายังไงก็ช่าง เราเชื่อพระพุทธเจ้าก็หมดเรื่องกันไป นี่การเจริญพระกรรมฐานได้มีความสำคัญอย่างนี้ เมื่อบรรดาท่านทั้งหลายได้มโนมยิทธิเวลานี้รู้สึกสบายมาก ญาติโยมพุทธบริษัทไปนรกแล้วไปชมบารมีของพระ นี่ก็หมายความว่าพระของเราบำเพ็ญบารมีลงนรกกันเป็นแถว ไม่ใช่ทุกองค์นะ ที่ท่านไปสวรรค์ไปพรหมปณิพานก็มีเยอะ แต่ว่าที่นิยมลงนรกก็มีไม่น้อย เวลานี้ก็มีเดิน เวลาเนี้ยญาติโยมพุทธบริษัทลงไปนรกบางทีไปเจอพระที่รู้จักกันแม้มีจริยาดีมีศักดิ์ศรีใหญ่ แต่เพื่อนมีความสามารถเป็นพิเศษคือไปนั่งเล่นนอนเล่นในไฟ ให้หอกทิ่มแทงสันดาสับดาบฟัน ค้อนทุบสบายๆนี่มันเป็นอย่างนี้ นี่การเจริญกรรมฐานของเราต้องระมัดระวัง ถ้าถามว่าจะใช้จริตอะไรจึงจะดี ถ้าถามผม ผมต้องตอบทันทีว่าผมไม่รู้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระสารีบุตรท่านยังพลาดในการให้กรรมฐาน แล้วผมล่ะเอาความดีส่วนไหนไปเทียบกับพระสารีบุตร เรื่องปัญญาบารมีเนี่ยไม่มีทางเลยที่จะไปเทียบพระสารีบุตรได้ แล้วก็บารมีทุกอย่างอย่าลืมว่าท่านเป็นอัครสาวกสาวกผู้เลิศในด้านปัญญา ก็ยังมีโอกาสเข้าใจผิดในด้านจริต นี่จะโทษว่าขนาดอัครสาวกเข้าใจผิดในด้านจริตพระพุทธเจ้าตั้งไว้ทำไม ก็ต้องตอบว่าคนที่เข้าใจจริงๆในเรื่องจริตนั่นคือพระพุทธเจ้า ท่านเห็นว่าหนักจุดไหนทำลายจุดนั้นก่อน นี่สำหรับพวกเรา ก็ต้องเล่นยาหม้อใหญ่ ทำยังไงได้ แล้วก็จับจริตทั้ง6อย่าง มีไหมการรักสวยรักงามของเรามีแน่ อารมณ์ความโกรธมีไหมมีแน่ ประสาทมึนงงคิดอะไรไม่ออกมีไหมมีแน่ บางครั้งเชื่อแจ๋วใครพูดอะไรก็เชื่อหมดบางโอกาสก็มีแน่ ต่อไปอีกจริตหนึ่งคือพุทธจริตคือความฉลาด ท่านที่มีความฉลาดบางโอกาสมีสมองปลอดโปร่งพระพุทธเจ้าให้ใช้กรรมฐานแบบนี้หนึ่งมรณานุสติกรรมฐานนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ แล้วก็สอง อาหาเรปฏิกูลสัญญา พิจารณาอาหารว่าเป็นมีพื้นฐานจากความสกปรก แล้วก็อุปสมานุสติ นึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ แล้วก็ธาตุสี่คือธาตุดินน้ำลมไฟคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาในโลก ร่างกายของเราร่างกายคนอื่น มีธาตุสี่ประกอบกันขึ้นมามีวิญญาณธาตุประกอบขึ้นจึงเดินเหินได้ รู้อะไรได้ แล้วเราก็ไม่ติดมันทั้งกาย ร่างกายเราร่างกายคนอื่นเราก็ไม่ติดติดทำไมมันของสกปรกโสโครกหันไปดูราคะจริต หันก็ไปดูตูโทสะจริตเกิดมาแล้วมีไฟคือโทสะเข้าเผาผลาญตลอดเวลา ไอ้ความโกรธของคนนั่นก็คือความโง่ ความรักของคนก็คือความโง่ทำไมจึงว่าโง่ ของที่เราจะรักนะเลือกแล้วเลือกอีกเอาง่ายๆว่าคนก็แล้วกัน เราจะแต่งงานกับใครสักคนมันเลือกทั้งจริยาท่าทางเลือกจากผิวพรรณเลือกทั้งฐานะ เลือกทั้งออกหมดทุกอย่างชอบใจเก๋ที่สุดแต่ได้ว่าพออยู่กันแล้วไม่กี่วันทั้งหย่อนทั้งยานทั้งเศร้าทั้งหมอง เพราะอะไร มันทรุดโทรมไอ้ความสวยความงามมันจะอยู่ได้ขนาดไหน ร่างกายของแต่ละคนทั้งผู้หญิงผู้ชายเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก ผู้ที่มีสามีภรรยาแล้วรู้จักการเสพกามแล้วก็รู้ ว่ามันเลอะเทอะ ขนาดไหนน่าเกลียดเสียนขนาดไหน ที่เราทำไปเพื่อความเมามันขี้กิเลสมันสอน ความโกรธก็เหมือนกันคนเราต้องการความสุขแต่ ดันไปหาความโกรธเข้ามาเผาผลาญใจ เมื่อความโกรธเกิดขึ้นมันมีความดีที่ไหนกินไม่ได้นอนไม่หลับ ร่างกายก็ทรุดโทรมปัญญาก็ตกคนที่โกรธง่ายโง่ ความโกรธเกิดขึ้นมาแล้วปั๊บหมดคิดอะไรไม่ออก ดันทุรังอย่างเดียว มันก็มีแต่อาการของความทุกข์ นี่ความหลงว่านั่นก็ของกูนี่ก็ของกูก็เหมือนกัน แล้วไม่มีปัญญาเป็นเครื่องตัดได้แก่โมหะจริตกับวิตกจริต นี่อารมณ์เลวเหมือนกันไอ้ของกูของกูนะเวลาตายเอาอะไรไปบ้าง แม้แต่เส้นผมเบาๆเส้นเดียวยังไม่สามารถจะติดไปได้ถูกเขาเผาถูกเขาฝังทิ้งหมดมันดีหรือ ความเชื่อก็เหมือนกันการเชื่อไร้เหตุผลไม่ดีแต่ความเชื่อศรัทธาจริตนี่ดี ส่งก็ไปหาพุทธานุสติธรรมานุสติอนุสติทั้งหกอย่างใดอย่างหนึ่งก็จับได้แจ๋ว โคตรศรัทธาจริตเนี่ยผมสรรเสริญ ถ้าจับจังหวะได้ถูกแล้วท่านทั้งหลายวิ่งเร็วเลย เขาบอกอันทำอย่างนี้นะเชื่อทำอย่างนั้นนะเชื่อแต่คนสอนดีๆสอนให้ถูกใจ ให้ถูกตามแบบตามแผนเป็นจุดของการละ เขาจะละได้เร็วมากเพราะก็เชื่อในครูบาอาจารย์ มาพวกพุทธจริตอันนี้ต้องสรรเสริญคุณพิเศษเป็นพิเศษ ผู้นี้มีความฉลาดมากแนะอย่างเดียวมีความเข้าใจ ฉะนั้นบรรดาพวกเราทั้งหลาย ฟังแล้วนี่มันก็จะจบสูตรนี้ผมจะถือว่าเป็นสูตรสุดท้ายในตอนแรก ที่ผมจะพูดต่อจากนี้ไปผมจะพูดประสบการณ์ที่ผมผ่านมา เพราะว่าบรรดาท่านทั้งหลายจงเข้าใจจะเข้าใจว่าผมเนี่ยมีความปลอดโปร่งทุกอย่าง แต่ถ้าว่าอารมณ์ใจผมปลอดโปร่งแต่ว่าศัตรูรอบด้าน ศัตรูด้วยตาเป็นกรอบ ปริมาณบอกไม่ถูกแต่ผมก็เฉย ผมถือว่าผมเกิดมาชาติหนึ่ง ในที่สุดแห่งชีวิตผมก็ตาย แต่ก็ผมจะพยายามประคับประคองให้มันตายอยู่ในระหว่างของความดี ศัตรูจะมาแบบไหนแล้วพวกท่านจะรู้กัน ผมจะพูดให้ทราบถึงประสบการณ์ที่ดีและไม่ดี ในคนที่เป็นมิตรแต่เป็นศัตรู จะได้รู้ว่าแม้แต่เราให้การสงเคราะห์กับคนทั่วไป เราหวังในธรรมก็ยังมีศัตรูจองล้างจองผลาญ แต่ก็อย่าหนักใจทำไมแม้แต่องค์สมเด็จพระพิชิตมารก็มีศัตรูตลอดเวลา แต่สมเด็จพระบรมศาสดาก็ทรงเฉยแต่ว่าพวกเรามีความดียังไม่เท่าท่าน มันจะเลวขึ้นมาว่าไรก็ไม่ทราบ แต่ก็พยายามประคับประคองอย่าให้มันเลวมากก็แล้วกัน ก็เป็นนั้นว่าการเจริญพระกรรมฐานขอทุกท่านในเมื่อได้มโนมยิทธิแล้วได้กำไรมาก ใช้ญาณต่างๆให้ชัดถ้าสงสัยอะไรถามตรง องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ ถามไง ตั้งใจจับพระรูปโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ชัดเจนแจ่มใส ทำใจให้เป็นกลาง ที่เขาเรียกว่าอุเบกขารมณ์ หลังจากนั้นก็พิจารณาอารมณ์ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ดูว่าเราควรจะตัดตัวไหนก่อนในด้านของจริต นี่คำว่าพระพุทธเจ้าคือความดีของพระองค์แต่พวกท่านจับได้หมดแล้ว เมื่อเห็นอะไรแน่นอนว่าควรจะตัดก่อนก็ทำลายจุดนั้นทันที อย่าไปรอจะไปคิดว่ามันยังไม่มากและเรายังไม่ดีถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่ดีทำเรื่อยๆไปมันดีเรื่อยไป ก็จงอย่าคิดว่าทำแล้วปุ๊บดีเดี๋ยวนี้ค่อยๆดีดูอารมณ์ที่มันลด ทำไปแล้วราคะจริตลดลงบ้างเบาลงโทสะจริตเบาลง โมหะจริตพุทธและวิตกจริตเบาลง ศรัทธามีความฉลาดจับถูกปัญญาดีขึ้นรู้เท่าทันตามความเป็นจริงเท่านี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิง พวกเราก็น่าจะภูมิใจว่าเราสามารถกระเตื้องความชั่วร้ายให้เบาบางลงบ้าง สำหรับวันนี้หมดเวลาสิ วันนี้เวลาสัญญาณบอกเวลาหมดแล้วก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนกับและบรรดาภิกษุสามเณรผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี